ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งกันต่อเลยนะครับ ของปีล่าสุดปี หกสาม นั่นเอง ข้อนี้เป็นบทตรีโกณนะครับตรีโกณมิติ ซึ่งน้องๆหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยตรีโกณเนี่ยยากนะครับ ก็ทิ้งดีกว่า แต่ว่าพี่อยากให้เราเปลี่ยนความคิดนะครับว่าตรีโกณเนี่ย ตอนเนี้ยมันออกข้อสอบไม่ยากแล้วนะครับ อย่างปีเนี้ยตรีโกณเนี่ยสำหรับพี่เนี่ยออกง่ายมากนะครับอ่างั้นเรามาดูกันว่าง่ายยังไงข้อนี้ อ่ามาดูเนาะเขาให้ตัวนี้มานะครับ sec a เท่ากับลบห้าส่วนสามอ่าเดี๋ยวพี่ขอแปลงเป็นตัวที่เราคุ้นเคยแล้วกัน อ่า sin cos tan เนาะ อ่า เดี๋ยวทวนให้มี มันจะมีส่วนกลับของมันนะครับ อ่า cosec เนี่ย จะเป็นส่วนกลับของ sin นะครับ ก็คือหนึ่งส่วน sin นั่นเอง โอเคไหมอ่า ต่อมา sec a ก็จะเป็นส่วนกลับของ cos นะครับ อ่า ก็จะได้หนึ่งส่วน cos แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็น cot นะครับ cot a จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน tan นะครับ อ่า โอเคไหม อันนี้คือเราต้องจำได้เนาะ ก็เรียนตอนมสามแล้ว อ่า โอเค โจทย์ให้ตัวนี้มานะ พี่ขอแปลเป็น cos แล้วกัน sec เนี่ย จะได้ดูง่ายๆเนาะ อ่า ก็เลยจะได้ว่า sec a เนี่ยเท่ากับเท่านี้ แปลเป็น cos ก็ต้องกลับเศษส่วนใช่ไหมอ่า เพราะเป็นส่วนกลับกันก็ลบห้าส่วนสามก็จะเป็นลบสามส่วนห้านั่นเอง อ่า นี่คือ cos เนาะ อ่า ทีนี้โจทย์ให้เงื่อนไขมาเพียบเลย ก็คือ cos เป็นลบถูกไหม แล้วก็ sin เป็นบวก อ่ะ เราก็ต้องมาดูว่ามุม A เนี่ย อ่ะ โจทย์ให้มาอยู่ในช่วงศูนย์ถึงสองพาย อยู่ใน quadrant ไหน อ่ะ เราก็ต้องมาดู พี่วาดวงกลมหนึ่งหน่วยมาแล้วกัน อ่ะ จะได้ทวนให้น้องๆ อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ วาดใหม่ ไม่กลม ไม่ตรงตรงนี้ อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ x ตรงนี้ y เนาะ อ่ะ แกน x แกน y ทีนี้ quadrant ที่หนึ่งเนี่ย ทุกตัวฟังก์ชันตรีโกณเป็นบวกหมดนะเขาจะท่องว่า all quadrant ที่สองอ่ะ เขียนบวกไว้ด้วย quadrant ที่สองก็คือ sin เป็นบวกตัวเดียวนะครับ อ่ะ ที่เหลือติดลบ แล้วก็ quadrant ที่สาม tan เป็นบวกตัวเดียวนะครับ quadrant ที่สี่ก็คือ cos เป็นบวกนะครับ อ่ะ ก็เวลาท่องนะครับเขาจะท่อง all sin tan cos นะครับ อ่ะ หรือจำง่ายๆนะครับ ท่องไปเลย all Santa Claus นะครับ <laughs> จะได้จำง่ายๆเนาะ อ่า แล้วทีนี้โจทย์ให้นี่ cos ติดลบถูกไหม cos ติดลบก็อยู่ใน quadrant ที่สองกับสามถูกไหมอ่า อยู่ในสองกับสามอ่ะ พี่เขียนให้ อ่า แล้ว sin เป็นบวกเนาะ sin เป็นบวก ก็อยู่ใน quadrant ที่หนึ่งเนาะ ที่ทุกฟังก์ชันตรีโกณเป็นบวกหมด แล้วก็ของตัวมันเองที่เป็นบวก ก็คือ sin อยู่หนึ่งกับสองเนาะ อ่า เสร็จแล้วเราเอามา intersect กัน แสดงว่าข้อนี้มุม A เนี่ยจะอยู่ใน quadrant ที่สองนะครับที่มันซ้ำกันเนี่ย อยู่ใน quadrant ที่สองเนาะมุม A ข้อนี้อ่ะก็โน้ตไว้ เอาล่ะทีนี้ก็ง่ายแล้วนะครับ โจทย์ต้องการหาตัวนี้เนาะอ่ะไฮไลท์แล้วกัน โอเคไหม งั้นเรามาวาดสามเหลี่ยมก่อนเพราะเราเพราะว่าเราจะเรารู้ คอแล้วใช่ไหมเราต้องรู้ตัวอื่นด้วยอ่ะ เราก็มาวาดสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่ะ เราก็จะได้ ตรงนี้เป็นมุม A เนาะอ่ะ cos ก็คืออะไรจำได้ไหมอัตราส่วนตรีโกณมิติ cos คือชิดฉากใช่ไหมชิดฉากอ่าสามส่วนห้าเนาะเครื่องหมายลบไม่ต้องไปวาดในสามเหลี่ยมก็ได้โอเคไหมมันจะได้ไม่วุ่นวาย อ่าจะได้ไม่งง ก็จะเป็นชิดก็คือสามฉากก็คือห้านะครับอ่าด้านนี้เราก็จะรู้อัตโนมัติใช่ไหมพีทาโกรัสน่าจะจำได้ ชุดที่เราคุ้นเคยสาม สี่ ห้าเนาะด้านนี้ก็ต้องเป็นสี่ อ่า เคยเรียนตอนมสองเนาะก็ใช้บ่อยมาก อ่าแล้วทีนี้ก็มาดู ตรงนี้ อ่าพี่โยงมาเลยกันสิ่งที่โจทย์ถาม เราก็จะได้ห้า ไซน์ A ก็ดูนะครับ ไซน์คืออะไรเอ่ยอัตราส่วน ก็คือข้ามฉากถูกไหมสี่ส่วนห้าอ่า ก็แทนค่าไปเป็นสี่ส่วนห้าเนาะเครื่องหมายเป็นบวกเนาะเพราะโจทย์ให้ ไซน์เป็นบวกมาอ่าก็คืออยู่ใน quadrant ที่สองนั่นแหละ ต่อมา บวกกับ cot A cot เป็นส่วนกลับของ tan ใช่ไหมนี่ที่พี่เขียน tan คืออะไรเอ่ยอัตราส่วนตรีโกณข้ามชิดเนาะอ่าข้ามชิดก็คือสี่ส่วนสามแสดงว่า cot เป็นส่วนกลับของ tan ก็ต้องกลับกันเนาะเป็นอ่าชิดข้ามนะครับก็คือสามส่วนสี่ cot ก็จะเป็น สามส่วนสี่เครื่องหมายเป็นอะไรเอ่ย อยู่ใน quadrant ที่สองเนาะ quadrant ที่สองเนี่ยมีไซน์ตัวเดียวที่เป็นบวกแสดงว่า cot เนี่ยต้องติดลบอ่า เป็นลบสามส่วนสี่เนาะอ่าแล้วก็หารด้วยข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งบวก cot A เรารู้แล้วลบสามส่วนสี่ก็แทนไปแล้วก็ cosec A ล่ะ cosec เป็นส่วนกลับของ ไซน์ใช่ไหมอ่าที่พี่เขียนก็กลับกันเนาะนี่ไซน์เรารู้แล้วสี่ส่วนห้า cosec ก็ต้องเป็นอ่าห้าส่วนสี่เนาะ ห้าส่วนสี่ จบแล้วคิดเลขออกมาก็ได้คำตอบแล้วครับน้อง ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ะห้าตัดกันสวยงาม ก็จะเป็นสี่ลบ สามส่วนสี่แล้วก็ส่วน ข้างล่างจะเป็นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งลบ สิบห้าส่วนสิบหกอ่า แล้วพี่จะทำสวยเท่ากันนะครับ ก็ ตรงนี้พี่ก็คูณสี่ทั้งเศษและส่วน แล้วก็ข้างล่างก็คูณสิบหกเนาะทั้งเศษและส่วน เราก็จะได้เป็น สิบหกลบสามส่วน เท่าไหร่เอ่ย อ่ะสี่เนาะ แล้วก็ส่วนเท่าไหร่ ข้างล่างจะเป็นสิบหกลบสิบห้าส่วน อ่ะสิบหกเนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสามส่วนสี่ส่วนหนึ่งส่วนสิบหกอ่ะ เป็นเศษซ้อนเนาะ เราก็กลับหนึ่งส่วนสิบหกเนี่ยขึ้นมานะมา กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษเนาะ เราก็จะได้ สิบสามส่วนสี่คูณกับสิบหกส่วนหนึ่งนะครับ อ่า เราก็จะได้คิดเลขออกมาจบละ ตรงนี้ก็สี่ก็ตัดไปเนาะ อ่า ตัดกับสิบหกก็เป็นสี่จบละ สิบสามคูณสี่ตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบ ห้าสิบสองนั่นเองครับ ข้อนี้ก็ง่ายไหมครับ อ่า ง่ายมากเลยเนาะ นี่ตรีโกณปีนี้ออกง่ายขึ้นเยอะนะครับ อ่า ก็รับไปเก้าคะแนนครับ เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะ เป็นเติมคำเก้าคะแนน อ่า เวลาฝนเราก็ฝนไปนะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้า สองจุดศูนย์ศูนย์ อ่า ก็รับไปครับ เก้าคะแนนถ้าทำได้ อ่า โอเคไหม ก็สำหรับตรีโกณพี่มองว่ามันยากใช่ไหม อ่า น้องๆอาจจะมองว่ามันยาก แต่ว่าเนื้อหามันเยอะจริงไหม อ่า พี่อยากให้เราไปทวนเนื้อหามาแบบดีๆ แล้วฝึกทำข้อสอบเก่าเยอะๆ พี่มองว่าตรีโกณปีนี้ก็จะออกง่ายแบบนี้แหละ อ่า ไม่น่ายาก เพราะว่าคนออกข้อสอบเขารู้แล้วว่า อ่า ข้อสอบเนี่ยระดับเนี้ย อ่า ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ข้อสอบเนี้ยถือเป็นข้อสอบที่ดีนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ